สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่องมณี channel นะคะ ในวันนี้นะคะ แอดไม่ได้ลงคลิปหลายวันค่ะท่านผู้ชมนะคะ มีใครโชคดีบ้างไหมเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม ค่ะแอดก็ขอฝากช่องไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมณี channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวเรามาถามผู้โชคดีนะคะ ท่านผู้ชม กับพี่ช่างนะคะ ท่านผู้ชมคะ ที่มาทำบ้านให้แอดมณีค่ะ มาทุกวันทุกวันวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม บ้านของแอดมณีค่ะทำโรง จอดรถนะคะ คุณพี่ผู้โชคดีนะคะ ท่านผู้ชมก็ ถูกตัวเลขกับพญาบึ้งนะคะ วันที่ แอดมณีก็มาเอาตอนวันพระใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเรา มาดูนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ คุณพี่ผู้โชคดีนะคะ ก็เป็นพี่ช่างนะคะ มาทำงานให้ กับแอดมณีนะคะ ทุกวันนะคะ รูพญาบึ้งตรงนี้นะคะ
นี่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 
ท่านผู้ชมตรงนี้เนาะพี่เนาะ
นี่ตรงนี้แหละ
วันที่แอดมณี ขอในวันพระใหญ่นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดมณีก็ ขอโชคขอลาภนะคะ ในวันพระใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็ได้ซื้อตามเนาะ
ครับ
ซื้อตัวไหนคะ
ซื้อ
แอดมณีได้
สาม
34นะ
ผมซื้อ304
304
ครับ เกือบถูกสามตัว
มันออก404เนาะ
ครับ
แต่แอดมณีเอา
แต่ได้004
ได้04แต่แอดมณีเอาได้34เนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่พี่ไปตัดเล่นเนาะ
ครับตัดเล่นเป่ารูเป็นเลขศูนย์
เอาถ้าดูในรูก็เป็นเลข0ใช่ไหมคะ
ครับ
แอดมณีก็เอาได้3กับ4นะคะท่านผู้ชมแต่คุณพี่เขาตีรูเป็น0นะคะ
ครับ
ก็ได้304เนาะพี่เนาะ
ครับเพราะมันได้แค่สองตัวเลยเอารูเป็นเลขศูนย์เป็นสามตัว
ค่ะ เอารูเป็นเลข0 ใส่เนาะพี่เนาะเป็น 3ตัว
ครับ ครับ
โอ้ ก็ถือว่า มีความคิดที่ดีเนาะพี่เนาะ
เกือบได้รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อเกือบได้รางวัลที่1
<laughs>
จ้ะ ได้เยอะไหมคะพอได้ใช่ไหมคะอ๋อพอได้เนาะพอได้ใช้เนาะ
พอได้พอได้พอได้ใช้
เห็นว่าอีกคนหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะ พี่อีกคนหนึ่งพี่ช่างอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ได้เยอะไหมคะ
พอได้เหมือนกัน
พอได้เนาะ
ครับ พอได้ใส่อยู่
พอได้ใส่อยู่เนาะ
ครับ
จ้ะ แต่ว่า พี่ช่างอีกคนหนึ่งไม่ได้มาเนาะวันนี้เนาะ
ไม่ได้มา
เพราะว่าบ้านเอสก็เสร็จแล้วเนาะพี่เนาะจ้ะ
จะเสร็จแล้วครับ
เสร็จพอดีแล้วค่ะ
ไม่คันลาว
รางวัลหน้าอีก
งวดหน้าอีกนะพี่แต่ว่าพญาบึ้งนั่นก็มีรูหลายรูนะคะ
อืม
ข้างหลังบ้านเอสค่ะ ข้างหลังบ้านแอดมณีนะคะ
อืม
ค่ะ ค่ะคุณพี่ก็โชคดีนะคะท่านผู้ชมก็ แอดมณีก็ขอในวันพระใหญ่ได้3กับ4นะคะท่านผู้ชม แต่คุณพี่ก็ มาตีเอาเป็น3ตัวนะคะท่านผู้ชมคะ
อยากได้สามตัวก็เลยใส่เลขศูนย์เติม
อ๋ออยากได้3ตัวก็เลยมา
เกือบ
ใส่เลข0
ครับเพิ่มเลขศูนย์
เป็น 304เนาะพี่เนาะ
ครับ
จ้ะ ฉลาดเนาะพี่เนาะ <laughs> ฉลาดทำฉลาดคิดเนาะจ้า
แกะเอา
โอเคเอาเนาะพี่เนาะ
ครับ
งวดก่อนก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมงวดเมื่อกี้ก็ไม่เข้าแต่คุณพี่ก็ ตี ตรงรูนะคะท่านผู้ชมก็เป็นเลข0นะคะก็ตีเอา3ตัวค่ะ ได้304ก็เป็นผู้โชคดีนะคะแอดมินีก็ไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยววันหน้าเอาอีก
งวดหน้าเอาอีกเนาะพี่เนาะ
ครับ
ไม่บอก
ใส่ครบทุก
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ แอดมินีก็หงายหลังเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม่ถูกเลยบึ้งก็ให้ไม่ถูกนะคะก็ ซื้อไม่เป็นคุณพี่ผู้โชคดีก็ซื้อเป็นนะคะ แล้วก็จับนู่นจับนี่มาใส่นะคะ แอดมินีก็เอาตรงๆนะคะท่านผู้ชม ในงวดนี้เลขสูตรก็ไม่ถูกนะคะ สูตรคำนวณก็ไม่เข้าค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้คุณพี่โชคดีอีกนะคะ
ครับครับครับโอเคครับ
จ้า
รวย
จ้ารวยๆนะพี่เนาะ จ้า คุณพี่ผู้โชคดีทำบ้านแอดมินีเสร็จแล้วไปทำที่ไหนต่อคะ
ทำนี่บ้านขยองนี่เลยครับ
ทำที่บ้านขยอง
บ้านตรงข้ามอีก
อ๋อบ้านซอยเดียวกันกับแอดมินีเนาะ
ครับ
ทำอะไรคะ
ทำโรงจอดรถ
อ๋อทำโรงจอดรถบ่
ต่อเติมบ้าน
ต่อเติมบ้าน
พ่อพ่อเขา
อ๋อพ่อเขา
พ่อแม่
อ๋อ
ทำครัว
ทำครัวด้วย ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณนะคะ กับพี่ช่างนะคะทุกคนนะคะทุกท่านนะคะ ที่มาทำบ้านให้แอดนะคะท่านผู้ชมสร้างบ้านให้แอดค่ะได้อยู่นะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
ก็
ขอบคุณเจ้าของบ้านเหมือนกันเลยครับที่ใช้บริการ
จ้า เนาะ
ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าก็จะ
ได้เงินใช้
ถูกหวยก่อนนะคะ ถูกหวยเยอะๆก่อนค่ะจะให้คุณพี่มาทำรั้วให้อีก
ครับจัดเลยครับ
รั้ วหน้าบ้านนะคะเพราะว่ายังไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชม
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่เนาะ จ้ะ
ส่วนผมเอา
รั้วก็ยัง
สามตัวก็พอ
ขอให้ได้สาม
ร้อยคุณร้อย
แอดมณีก็ขอให้ได้3ตัว2ตัวไปก่อนค่ะ <laughs> อยากได้เหมือนกันค่ะ จ้ะกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ ซื้อเป็นค่ะท่านผู้ชมตัดเล่นนะคะเอาจับนู่นจับนี่มาใส่ค่ะ เอางวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มานะคะว่าให้แอดตาม ตัวเลขของพหัสนะคะ channel นะคะเดี๋ยวแอดจะตามให้นะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้พหัสก็ มาที่บ้านนะคะสุรินทร์นะคะ บ้านแอดนะคะท่านผู้ชม หลายท่านนะคะที่คอมเมนต์มาว่า พหัส channel กับมณี channel เป็นอะไรกันนะคะท่านผู้ชมก็เป็นแฟนกันนะคะ พหัสก็มานะคะในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะ บริเวณบ้านแอดนะคะท่านผู้ชมก็อาจจะรกๆหน่อยนะคะ
បានក្រទុំว่า เอามีเฟรอนโยซี ซีแต่โนเรงโซอามามันก็ซีตามมา
เดี๋ยวแอดจะตาม ตัวเลขของพหัส channel ให้นะคะท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มานะคะ เข้าเต็มๆเลยแต่ว่าแอดมณีก็ไม่ได้ซื้อนะคะท่านผู้ชมเป็นเน้นแต่77นะคะ หมดกับ77เยอะมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ4004แอดไม่ได้ซื้อค่ะท่านผู้ชมไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบก็เลยไม่ถูกค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆบ้านแอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะท่านชมบ้านของเพื่อนแอดมณีเองนะคะ บ้านหลังใหญ่นะคะ ดอกไม้หน้าบ้านสวยงามค่ะท่านผู้ชม เพื่อนเรียนด้วยกันนะคะสมัยชั้นประถมนะคะท่านผู้ชมคะ ซอยบ้านเอสนะคะท่านผู้ชมคะยังเป็น ทางแดงๆนะคะเป็น ทางลาดชันนะคะ ตรงนี้เป็นบ้านของเอสเองนะคะ เอาบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ